สวัสดีครับ วันนี้ผมได้หนอนกว่างช้างเผือกมานะครับ ก็บางคนไม่รู้จักชนิดนี้นะครับ กว่างช้างเผือกเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะครับ อันนี้คือลักษณะตัวเต็มวัยเขานะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทางเพจเขาใส่กระปุกมาแบบนี้นะครับ เป็นหนอนยังตัวเล็กอยู่ ระยะประมาณ L2 ครับ นะครับ เปิดออกมา ก็จะเทใส่กระปุกอันนี้ให้ดูก่อนนะ เทออกมา นี่ครับ ตัวก็จะเล็กหน่อย เพราะยังเป็นตัวอ่อนอยู่นะ ก็ได้ทำการย้ายมาที่ถังใหญ่เลยครับ กล่องใหญ่ๆเลย กะจะเลี้ยงสักยาวๆ เลี้ยงเดี่ยวเลยนะครับ เอาน้องกบลงไป บ๊ายบาย ดูกล่องใหญ่ๆ สะใจ ให้น้องนอนคนเดียวสบายๆเลยนะ อีกประมาณ 4-5 เดือนค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมต่อไป